อ่าสวัสดีครับ โอ้ เปลี่ยนแผนใหม่อีกแล้วครับ ทีแรกเขาว่าให้ไปวิ่งทรายนะฮะ แต่เมื่อวานแล้ว แล้วทางเจ้าของ เจ้าของบอเขาบอกว่า เอ่อ ให้ วิ่งให้มันเสร็จเลยครับ ถมให้มันเสร็จ แล้วเราก็ลงมาเอาข้างล่างนะฮะ ลงมาเอาข้างล่าง โอ้เมื่อก่อนเขามาดูดทรายอยู่นี่แหละ เมื่อก่อนนะ โอ้ ตรงนี้มันก็ลงมาได้เด้ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นสระเนี่ย สระลูกเล็กเนี่ย น่าจะเปิดน้ำอ่ะ น้ำให้มันไหลมานะ มันจะได้ดินไม่ค่อยสไลด์ลงไปนะ ถ้าอย่างนั้นดินมันสไลด์ลงไป โอ้ อันนี้ขับด้วยใครไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้จักชื่อ <laughs> รถไมคโครมาใหม่ครับ เมื่อก่อนก็จานบิ๊ก อันนี้ไม่รู้ใครครับ พี่เอกออกมา โอ้ รุ่นอะไรรุ่นเก้าเอาเนี่ย ใส่กี่ตักเนาะ ลืมนับด้วยเมื่อกี้นะ วิ่งกันอยู่สองคัน ตอนแรกจะวิ่งสามคัน ถ้าขุดอยู่ฝั่งนู้นนะที่เดิม เดี๋ยวก็ดูว่าเขาจะใส่ กี่ตักเนาะเนี่ย เอส เอ็ม เป็นรุ่น ตีดแล้ว เราต้องรีบไปครับ เขาไล่แล้วครับ อืม โอ้ เป็นป่า รกทึบ โอ้ ชั้นดีเลยนะในป่าเนี่ย ชั้นดีเลยใครปวดท้องห้องน้ำหลายไร่ <laughs> รถพี่เอกก็จอดนะฮะ ขุดไร่ เออ มาฝุ่นก็นำอีกแล้ว เมื่อวานก็ขับออกไป บนทางใหญ่โอ้โหฝุ่น มหาฝุ่นเลยฮะ โอ้ อืม อันนี้ก็ อีกประมาณพันเที่ยวครับ เห็นเขาบอกว่าพันเที่ยว ก็ไม่รู้ว่ากี่วัน พันเที่ยว หก สิบ ตีไปหกสิบหกสิบ สองคันร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยหก โอ้หลายวันอยู่ สี่ห้าวันนั่นแหละ โอ้โหกว่าจะได้ออกจากจากนี่นะ อืม คิดสภาพไม่ออกเลยครับถ้าไปวิ่งบนถนนดำแค่สองวันนี่ โอ้ผมเห็นนะ โอ้ ฝุ่นนี่สุดยอดเลย แต่ผมไม่กลัวครับผมมีที่เป่า นี่ที่เป่าของผมครับ เอ๊ะเป็นยังไง เออทำมาอย่างดีครับเนี่ย ใช้ยาวด้วย ยาวอยู่ยาวพอสมควรนะ โอ้ นี่ โอ้ดินแข็งแข็งน่าดูเลยนะเนี่ย อืม โอ้ ตักไวอยู่ เหมือนกับคล้ายๆดินดินจอมปลวกนั่นแบบเนี้ย ก็ขอจบคลิปเพียง